ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับข่าวในวันนี้นะครับก็จะเป็นตารางเงินเข้าประจำเดือนธันวาคมหกห้าของกลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการนะครับเดือนนี้มีข่าวดีก็คือมาเร็วนะครับนี่ก็เป็นปฏิทินการจ่ายเงินงบปีหกหกนะครับของกลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับกลุ่มเด็กก็คือท่านที่มีอายุ ศูนย์ถึงหก ปีนะครับจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวนที่ได้รับก็คือหกร้อยบาทต่อเดือนนะครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้พิการจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยความพิการโดยหลักแล้วนะครับจะได้รับท่านละแปดร้อยบาทต่อเดือนนะครับแต่มีอยู่สองกลุ่มที่เป็นกลุ่มพิเศษนะครับก็คือจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับแล้วอีกกลุ่มก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเรียกว่าจะได้รับเป็นขั้นบันไดก็คือจะได้รับหกร้อยบาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับแล้วก็จะได้รับเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีแล้วก็จะได้รับแปดร้อยบาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะครับกลุ่มสุดท้ายก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับเดือนนี้มาเร็วนะครับก็คือจะได้วันที่ เก้า ธันวาคม หกห้า นะครับและนี่ก็เป็นตารางสรุปอีกหนึ่งทีนะครับว่าแต่ละกลุ่มจะได้รับเงินกันกี่บาทกี่เด้งนะครับตารางเงินเข้าเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากตารางของผมนี้นะครับจะเห็นได้ว่าแดงเถือกเลยนะครับกลุ่มเด็กทารกก็คือทั้งเดือนเลยนะครับนอกจากวันที่เก้าธันวาคมแล้วก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับทั้งเดือนก็จะได้หกร้อยสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีบัตรคนจนนะครับหรือกลุ่มที่มีบัตรคนจนก็จะไม่ได้รับอะไรพิเศษนะครับเดือนนี้เพราะฉะนั้นนอกจากวันที่เก้าธันวาแล้วนะครับหกร้อยถึง หนึ่งพัน ก็จะไม่ได้อะไรแล้วนะครับทั้งเดือนเลยก็จะได้หกร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเงินแปดร้อยบาทในวันที่เก้าธันวานะครับนอกนั้นก็จะไม่ได้อะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเดือนก็จะได้แปดร้อยบาทส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มผู้พิการที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะครับจะได้รับ หนึ่งพัน ในวันที่เก้าธันวานะครับนอกนั้นก็ไม่ได้อีกเช่นกันนะครับมาถึงกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนจะได้รับแปดร้อยบาทในวันที่เก้าธันวานะครับแต่กลุ่มนี้พิเศษกว่ากลุ่มใดๆนะครับก็คือจะได้รับเงินตามมาตรการพิเศษนี้นะครับโดยจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับสองร้อยบาทเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะได้รับเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นกลุ่มเดียวที่ได้เงินพิเศษนะครับประจำเดือนนี้เดี๋ยวต้องลุ้นนะครับว่าเดือนมกราคม หกหก มาตรการเหล่านี้จะกลับมาโอนให้หรือไม่นะครับซึ่งข่าวก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลกำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าจะเอากลับมาให้นะครับแต่ก็ต้องดูนะครับไม่แน่รัฐบาลก็อาจจะมีการเปลี่ยนใจได้นะครับก็ติดตามช่องผมไว้นะครับมีข่าวความคืบหน้าผมก็จะรีบนำมารายงานพวกท่านทันทีนะครับแล้วนี่ก็คือรายละเอียดของเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวนสองร้อยบาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้นะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือน นอกจากที่เคยได้รับ แปดร้อย บาทในทุกวันที่ สิบ ของเดือน รวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน นอกจากนี้ในส่วนผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแม้จะไม่มีบัตรคนจนก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดียวกันผู้พิการเด็กนี่คือไม่ต้องมีบัตรคนจนก็ได้พันนะครับ แต่ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนี่ต้องมีบัตรคนจนถึงจะได้พันนะครับ